ครับผมก็โค้ชจักรีหนองน้อยนะครับ
ครับอ่าวันนี้ก่อนเกมตั้งเป้าไว้กี่คะแนนแล้ววันนี้ได้หนึ่งคะแนนพอใจไหม
คือเราเรารู้ว่าวันนี้เป็นทีมใหญ่ด้วยกันนะครับเราก็ต้องให้เกียรติคู่ต่อสู้อย่างบางกอกซึ่งเขาก็อยู่อันดับที่สองเราอยู่ที่สามซึ่งลูกได้เสียดีกว่าเราอันนี้เป็นทีมใหญ่ด้วยกันนะครับซึ่งบอลคู่นี้ก่อนแข่งขันเรารู้ว่ามันออกได้ทั้งสามหน้าแต่เราพยายามที่สุดไม่ได้ก็คือต้องไม่เสียซึ่งแน่นอนเราต้องตั้งเป้าไว้ที่สามแต้มอยู่แล้วแต่ถ้าผลออกมาคือการเสมอเราก็รับได้นะครับถือว่า ทีมใหญ่ด้วยกันไม่น่าจะมีอะไรเสียหายเพราะว่าเหลืออีกตั้งแปดนัดนะครับ
ครับอ่าก่อนเกมสภาพอ่าความฟิตของลูกทีมอะครับเป็นไงบ้าง
เออผมคิดว่าเรื่องของความฟิตถ้าทุกทีมก็คงเหมือนเหมือนกันเพราะว่ามันมันเล่นลีกเดียวกันอะสองวันแข่งทีสองวันแข่งทีเพราะฉะนั้นเรื่องของความฟิตผมคิดว่าใคร recovery ดีกว่ากันนะครับผมคิดว่าความฟิตมันคงเสมอเสมอกันไม่ห่างกันมากมันอยู่ที่การเตรียมทีมแท็กติกของแต่ละนัดแล้วก็พอลงไปสู่การแข่งขันลูกทีมใครจะทำได้ดีกว่ากันเท่านั้นเองผมเชื่อนะครับ Football มันก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ
ครับอ่าขอถามในเรื่องของผู้ตัดสินนะครับโค้ชอ่าวันนี้มีการเป่าที่แบบหลาย ๆ จังหวะอะครับความคิดของโค้ชเป็นไงบ้างครับ
คือ ผู้ตัดสินเองก็ก็สำหรับผมนะผมว่าผมทำทีมมานานนะผมก็ไม่โทษใคร สำหรับว่าบางคนอาจจะมองว่าผู้ตัดสิน ตัดสินวันนี้ค้านสายตาไปนิดหนึ่งนะครับทั้งที่เราเป็นเจ้าบ้านจริงๆการตัดสินเนี่ย มันมันมันน่าจะ เสมอไหนเสมอกันทั้งสองด้านคือการใช้ดุลพินิจมันต้องอยู่ภายใต้กฎกติกาของการแข่งขันนะมันไม่ใช่ใช้ ดุลพินิจของผู้ตัดสินฝ่ายเดียวเพราะฉะนั้นเขาตัดสินยังไงเพราะผู้ตัดสินเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าตัดสินยังไงนะครับเราคงไม่ต้องไปบีบเขาเลยเพราะต่างคนต่างก็ทำหน้าที่นะครับผมคิดว่าผมทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดผู้ตัดสินก็ทำหน้าที่ของผู้ตัดสินให้ดีที่สุดครับ
ครับอ่าในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับโค้ชอ่าเราจะมีการเสริมทีมยังไงต่อไปบ้างไหมครับ
เเรื่องการเสริมทีมตอนนี้ผมคิดว่าทางฝ่ายบริหารก็กำลังคุยกันอยู่นะครับแต่การที่เราคิดว่าตอนนี้เรามีตัวผู้เล่นในในลักษณะแบบนี้ถามว่าพอเพียงไหมมันก็มันก็พอเพียงถ้าได้เข้ามาอีกก็คงจะดี การที่เราเข้ามาทำทีมตั้งแต่นัดที่เจ็ดนะครับตอนนั้นก็อยู่ลำดับที่กลางๆตารางหกหรือเจ็ดเนี่ยนะฮะจนวันนี้เราใช้ผู้เล่นที่ซ้ำซ้ำซ้ำกันเนี่ย ที่ห่วงก็คือว่ากลัวว่าผู้เล่นเราจะล้านะครับแล้วก็จะสปรินต์ไม่ออกในช่วงปลายๆฤดูกาลแต่ถามว่าคุณสมบัติผู้เล่นของเราผมถือว่าสำหรับทีมนี้ก็ คือเล่นกับทีมไหนก็ได้อยู่แล้วในหัวตารางนะครับเพียงแต่ว่าเราเราอาจจะโชคร้ายนิดหนึ่งที่เราสตาร์ทมาไม่ดีแล้วเรามาไล่เบียดกับทีมใหญ่ๆได้ท้ายท้ายฤดูกาลอันนี้ก็ถือว่าต้องชมทางฝ่ายบริหารชมชมทั้งลูกทีมชมทั้งแฟนคลับที่คอยเป็นกำลังใจให้เราที่พยายามให้เราทำผลงานได้ดีนะครับอย่างเกมวันนี้ผมเชื่อว่าเรามีจังหวะจบเยอะมากเพียงแต่ว่ามันจังหวะฟุตบอลก็คือแบบนี้มันขาดนิดขาดหน่อยซึ่งซึ่งอันนี้ก็ต้องไปปรับไปจูนกันให้ให้มันให้มันดีกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ
ครับอ่าทางด้านซามี่อะครับที่วันนี้ได้ลงตัวสำรองในช่วงเวลาท้ายเกมครับ
คือซามี่เองเขาเป็นผู้เล่นหลักของเราเป็นตัวสำคัญที่เขาผ่านประสบการณ์เยอะนะครับมีประสบการณ์มาก นอกจากลงเล่นแล้วเนี่ยนอกจากตัวเขาเล่นได้ดีแล้วก็ยังพูดง่ายว่าแบกทีมได้แต่ถ้าวันนี้ที่เขาไม่ได้ลงเขาก็มีอาการบาดเจ็บคืออายุค่อนข้างมากนะครับเมื่อใช้งานบ่อยๆมันก็ต้องต้องต้องพักบ้างแต่วันนี้คือที่เขาไม่ลงเพราะเขามีอาการบาดเจ็บเราก็ใช้ตามระยะเวลาที่น้อยจะให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อเขาจะได้เคลื่อนไหวได้แล้วก็ลงไปช่วยน้องๆคุมทัพช่วงท้ายเกมได้นะครับ
ครับผมอ่าเกมนัดถัดไปครับที่จะต้องออกไปเยือนทางด้านลิเวอร์พูลสายเหนือครับตรงนี้โค้ชเตรียมตัวไปไง
คือบอลสไตล์ที่ผมทำเนี่ยผมถือว่าในบ้านนอกบ้านเล่นสไตล์เดียวกันไม่มีตั้งรับและสวนกลับแม้ว่าเราจะรู้ว่าคู่ต่อสู้ก็พัฒนาทีมนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยออกไปนอกบ้านก็ต้องหวังสามแต้ม นะครับส่วนจะได้เท่าไหร่นั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของฟุตบอลแต่ยืนยันนะครับในบ้านนอกบ้านเล่นเหมือนกันเปิดเกมลุกบุกแหลกแต่ข้างหลังก็ต้อง safe ต้องแน่นด้วยนะครับหน้าเดินเกมบุกนะกองหลังก็ต้อง safety มีการ ดีไซน์หรือว่ามีการจัดระเบียบของกองหลังที่ดีผมเชื่อมั่นนะครับทั้งรับทั้งรุกนะครับไปเล่นนอกบ้านคือเต็มที่อยู่แล้วนะครับแล้วเปิดเกมบุกนะครับเป็นบอลเชิงรุกไม่ใช่บอลเชิงรับสำหรับนนทบุรียูไนเต็ดนะครับ
ครับอ่าสุดท้ายครับให้ฝากแฟนบอลที่เข้ามาดูในสนามหรือว่าดูทางถ่ายทอดสดก็ได้
ครับอันนี้ต้องขอบคุณแฟนบอลทุกครั้งที่เราแข่งในบ้านนะครับหรือไปเยือนนะครับแฟนบอลก็ยังตามไปเชียร์ซึ่งเป็นกำลังใจเราก็ทราบดีผู้เล่นทุกคนนะครับ เราพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดเต็มที่ที่สุดนะครับก็ขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์แล้วในนัดถัดๆไปนะครับเราหวังว่านะครับแฟนบอลของเราก็ยังติดตามนะครับแล้วก็มาชมที่สนามกันเยอะๆนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้เรามุ่งสู่ ใน ระดับแชมเปี้ยนลีกต่อไปนะครับ